พี่ป๊อป เราเลิกกันเถอะ
เพราะอะไร
พี่แย่เกินไปแล้วอะ ขนาดค่าเช่าบ้าน พี่ยังไม่มีปัญญาจ่ายเลยเขาโทรมาทวงถามหนูหลายเดือนแล้วนะ ถึงแม้ว่าหนูจะรักพี่มากแค่ไหน แต่ถ้าหนูมองไม่เห็นอนาคตของพี่เนี่ย เราก็ควรพอ
ป้า ไปที่พี่ไป พี่สายานะพี่จะหางานเพิ่มพี่จะหาเงินให้ได้เยอะๆแล้วพี่ก็จะซื้อบ้านหลังนี้เลยพี่จะมอบความสุขทุกอย่างให้ป้าเลยนะอย่าไปนะป้านะ
ไม่ต้องแล้ว หนูจ่ายค่าเช่าบ้านหลังเนี้ยไปเรียบร้อยแล้ว พี่จะยังอยู่ได้อีกสัก2-3 วันนะ แล้วก็เลิกติดต่อหนูมาสักที
หลังจากที่แยกกับปาไป ผมก็ได้รู้ตัวว่า ตัวเองไม่อาจจะหลุดพ้นจากความรักครั้งนี้ระหว่างผมกับปาได้ เพราะแบบนั้น ผมเลยย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเมือง เพื่อหนีไปให้ไกลจากที่เดิมให้มากที่สุด เช่าห้องใหม่ และต้นชีวิตใหม่ แต่ไม่ว่ายังไง ผมก็ลืมปาไม่ได้สักที และผมก็เชื่อว่า ปาก็คงจะลืมผมไม่ได้เหมือนกัน
ไปเหรอ พี่รู้อยู่แล้ว ว่าปาลืมพี่ไม่ได้ พี่ก็ไม่เคยลืมปาเหมือนกัน ในที่สุดเราก็โคจรมาพบกัน เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะปา
เฮ้ยพี่ป๊อปทำอะไรอะฮะ ปล่อยนะ
พี่รู้นะว่า ปายาโกะพี่อยู่อะ แต่ปาก็ดูสิพี่ย้ายมาไกลขนาดนี้แล้วอะ ปาก็ยังตามพี่เจอ ปาเก่งมากเลยรู้ไหม ปาเหนื่อยมากเลยใช่ไหมอะฮะ
หนูไม่ได้มาตามหาพี่
งั้นก็แสดงว่า เป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหม มันเป็นเรื่องโพลิกิตใช่ไหมป้า หรือว่าฟ้า ขีดเขียนให้เราเกิดมาคู่กัน <laughs> ป้าสบายใจได้เลยนะตอนเนี้ยพี่เลิกเก็บเงินได้แล้วนี่ <laughs> พี่ทำมะคาเดเมียโอเกาะหอมหวานมาอร่อย ถ้าพี่ทำโปรเจกต์นี้สำเร็จนะพี่จะซื้อบ้านให้ป้าเลยโอเคไหมจ๊ะ
ไม่ต้อง พรหมลิขิตบ้าบออะไรฮะ ฉันเนี่ยมาเก็บค่าห้องเว้ยผัวฉันน่ะเป็นเจ้าของชั้นนี้ทุกห้อง แล้วผัวฉันก็ยังบอกอีกนะว่ามันมีไอ้ตัวหนึ่งที่มันไม่ยอมจ่ายค่าห้อง น้อย เป็นพี่เองอะเนี่ย
ผัวเป็นเจ้าของห้อง
เออ
มาเก็บค่าเช่า
ก็ใช่ไง มีเงินเก็บแล้วใช่ไหม มีเงินเก็บก็จ่ายมา มีเงินเก็บก็ต้องมีเงินจ่าย จ่ายมา อยู่ไหน
จ่ายเงินเหรอฟ้าไปเถอะป้าก็รู้อยู่แล้วพี่ไม่เคยจ่ายค่าเช่าไอ้
ที่รัก ที่รัก ไอหมอนี่มันไม่ยอมจ่ายค่าเช่าอีกแล้วค่ะที่รัก ที่รัก
มึงเอาอีกแล้วเหรอ ฮะ มึงไม่ยอมจ่ายค่าเช่าอีกแล้วเหรอ มึงกระดอยมึงไปเลยนะ ไอ้โจรบุ
ขอดอยไม่จ่ายเว้ย
เฮ้ย ไอ้โจรบุมึงเปิดประตูให้กูก่อนนะเว้ย ไอ้โจรบุ